สรรหากินวันนี้โก๋เต๊ะ
ปาท่องโก๋กับหมูสะเต๊ะเฮ้ย
เริ่มด้วยมึงไปขโมยปาท่องโก๋ที่เหลือของแม่มึงเมื่อเช้าเนี่ยมึงเอามาแล้วก็เอามาฉีกด้วยเนี่ยฉีกด้วย inner ของความอิจฉาเพราะว่ามึงอะอิจฉาคนที่เขามีคู่ส่วนมึงอะไม่มีผัว
มันรักมันมากใช่ไหมล่ะ น้องไม่เหมือนปาท่องโก๋แล้วว่ะเฮ้ย
หยุดก่อนค่ะมึงอย่าลืมเอาน้องโกไปปิ้งค่ะเดี๋ยวก็ได้แดกดิบๆแล้วค่ะ
ก็จริงป้าโอ้โห ถ้าไม่บอกก็นึกว่าหมูสะเต๊ะจริงๆอะเนี่ยโอ้ย
เสร็จแล้วจ้าเมนูสรรหากิน
texture คล้ายๆแบบชาไทยเหมือนกันนะหนึ่งเหรอ น่าอร่อยจริงป้า
มันบอกว่าอร่อยดิฉันก็จะลองชิมจิ้มซอสไปเลยค่ะฉ่ำๆมันเป็น feel เหมือนกับว่าหมูสะเต๊ะ plant-based อะที่มันเหมือนหมูสะเต๊ะที่ทำเนื้อหมูมาจากพืชอะแต่ความจริงมึงแป้งล้วนอย่าลืมไปสรรหากินกันนะคะแล้วถ้าใครมีเมนูที่จันไรจันไรอยากให้เราทำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ